ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจนตอนนี้เรามีผู้ติดตามถึง สองแสนเก้าพัน Subscribe แล้วนะครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับ รายได้กระแสเงินสดนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ย เราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับ ที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ไอเดียจินตนาการนะครับนะสินค้าผลิตภัณฑ์ ความสดใสร่าเริงนะปุตตะเนาะนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับช่วงนี้นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย นะอยู่ในราศีเมษนะครับ การเงินอยู่ในเรือนอริก็แสดงว่ามีรายจ่ายนะครับเข้ามาอยู่เนืองๆนะ นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ยิ่งคนไหนที่มีภาระเยอะๆนะครับนะมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควร นะเวลาดาวเจ้าเรือนการเงินตกอริเนี่ยต้องมีการวางแผนดีๆนะแต่ถ้าเกิดในมุมกลับกัน นะครับ จะได้ผลดีกับพวก คนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับนะของเสียของซ่อมนะครับรักษาอะไรประมาณนี้จะให้ผลดี นะครับ คือเป็นงานที่เกี่ยวกับในเรื่อง ที่มันจะต้องไปแก้ไขปัญหาต่างๆนั่นแหละถึงจะสำเร็จเนี่ยอย่างเช่นงานทนายความอย่างนี้นะครับ หรืองานซ่อมอะไรต่างๆนะครับจะจะจะให้คุณนะครับ โดยใช้ความรู้ความสามารถนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วๆไปนะครับ เงินเดือน ประจำนะครับโอ้โหต้องวางแผนดีๆเลยเพราะว่าเงินมันจะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง มันจะออกแนวๆประมาณนี้ หรือทำให้เรามีอุบัติเหตุเรื่องการเงินไม่ว่าจะเรื่องมาจากพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้อง หรือของเสียของซ่อมหรืออะไรสุดแท้แต่ออกได้หมดเลยนะอยู่ที่ว่าพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับนะครับนะแล้วก็ชาวราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้ลงทุนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเพราะปุตตะเนี่ยไปอยู่ในเรือนอริ นะปุตตะอริลงทุนไปก็มีเกณฑ์ที่จะขาดทุน นะปุตตะนะครับเล่นหุ้นเล่นทองเล่นบิตคอยเล่นบิตครับนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ต้องศึกษาดีๆนะครับนะต้องศึกษาดีๆถ้าเกิดเรามีเทรนเนอร์ดีก็ว่าไปอย่างเพราะว่าพฤหัสเนี่ยเป็นดาวปัญญาไงเราก็สามารถตามเขาได้นะแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนเดียวเลยศึกษาเองอะไรเองอันนี้ต้องพิจารณารอบคอบพอสมควรนะเพราะเวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอริเนี่ยมันหมายความว่า บางครั้งอาจจะคิดอะไรไวไปตัดสินใจไวไปจะออกแนวลูกวัดใจเยอะไปหน่อยนะครับมันก็จะทำให้เราอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะครับที่ไม่พร้อมจะทำงานให้นะครับเช่นป่วยสายลาอ่านะหรือเราทำงานนะครับก็มีความขัดแย้งกับลูกน้องเป็นประจำในเรื่องของมุมมองความคิดอันนี้ต้องระมัดระวังครับนะระมัดระวังนะแต่ก็ตอนนี้ยังเข้าฤกษ์ดีนะครับก็ไม่น่าจะมี ปัญหาอะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเข้ามหันทโนแห่งฤกษ์นะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด แต่เริ่มเดินถอยหลังเนี่ยในวันที่ยี่สิบเก้านะครับนะดาวเดินถอยเดือนนี้ดาวเดินถอยหลังเยอะฮะ นะครับ ส่งผลให้เกิด การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็กลับมาพิจารณาใหม่ นะครับ เรื่องต่างๆงานเก่าๆงานค้างๆก็มีการปัดฝุ่นมาทำนู่นทำนี่นะครับ เพราะดาวใหญ่เนี่ยถอยหลังหมดเลย นะครับนะไม่ว่าจะเป็นดาว นะครับ พระพุธพระศุกร์นะครับ พระพฤหัสพระเสาร์พระราหู ทั้งนั้นเลยนะครับนะก็จะสังเกตได้ว่าณตอนนี้อะไรต่างๆก็จะมีการ ตรวจสอบนะครับ มีการรื้อมาทำใหม่เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เป็นอิทธิพลของดาวเดินถอยหลังนี่แหละนะครับ เอาละต่อไปนะ